ได้มาพบคนงามเจอสาวแล้วโอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวันได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
บ้านนา เรา
คือเก่า
ดังพระจันทร์
มาพบกับผมช่องผอ.ศรีเช่นเคย
ขอฝาก
มาวันนี้ผมเก็บตกเอาความมวลความมันบนเวทีมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผม ช่องผอ.ศรี ที่หาคลิปใหม่ๆมวลๆมันๆมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน
ให้สดใส
คือเก่าครับผม
แต่น้องคนดี
เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเฮามามวน
อายยากจน
กับบรร
คนบ่ มี
ยากาศดนตรี อันเร้าใจในค่ำคืนนี้ครับ เอามาไปดูพร้อมๆกันได้ณบัดนี้ครับผม
ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญกันมานะครับถ้าได้อีกสักนิดเราจะเล่นอีกนาน
ครับสาวแหล่บ้านหน้าสาวแหล่บ้านหน้ามาแล้วครับสาวแหล่บ้านหน้าเสียงเพลงอันมวลมวลมันมันพร้อมกับจังหวะเต้นที่สนุกสนานบนเวทีของเฮาของสาวหางเครื่องครับสาวแหล่บ้านหน้าครับผม
ห้าทุ่มแล้วครับก็ต้องจอดกันแล้ว ใครยังไม่ได้เหมาก็มาเชิญเลยครับ ได้มาพบคนงามเจอสาวแล้วโอ้สาวแหล่บ้านน้องตะวันได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานกฐิน พรุ่งนี้เอ่ย โอ้สาวแหล่บ้านนา
ครับเป็นคลิปที่เก็บตก
เราสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญเพราะเป็น
จากงานบุญกฐินของวัดประยูรครับผม
อายขอฝากฮัก ฟังไอตร
ก็เอามาให้
ีโปรดสงสารปราณ
เอฟซีได้ม่วนซื่นกัน
ี
ในวันนี้
และ
ฮักก็มาฟ้อนมาม่วนมาเต้นไปพร้อมๆกับจังหวะม่วนๆของสาวแหล่บ้านนานะครับเนาะ
มาหาน้องหวังฝากของความฮัก ให้สดใส ไอ้จะน้องคนดีบ่เห็นใจ และที่อายยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเวลาประมาณแปดโมงไอ้เก้าโมงนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันแห่องค์พระกฐินของเรานะครับ เฮ้ย
ครับไม่ต้องขาดช่วงขาดตอนเลยนะครับมาพบอีกหนึ่งจังหวะการร้องการรำของนักร้อง ในทีมงาน วงดนตรี ของเรานะครับ เป็นเสียง หมอลำนะครับร้องแบบหมอลำนะครับ คนไทยก็รำเป็นเหมือนกันนะครับรำได้ดี
ดอก
ไม่แพ้
บานแล้ว
คนอีสานเช่นกันนะครับเรามาฟังดู
ท้องนา เดือนกุมภามีนาเมษายน คือทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใด ดอกจานหวานเมื่อปีกลายที่ยัง
เป็นยังไงครับเสียงร้องเสียงรำของ หนุ่มนักร้องในทีมงานของวงดนตรีนะครับ ถ้าท่านถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับช่องผอ.ศรีผมจะหาคลิปใหม่ๆมา
นอน
ลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันได้ชมกันนะครับ
เจ้าบ่มา สัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบางกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเลิงสบตาสัมพันธ์ ลำพันไทยหัวใจของเก่าลำพันไทยและหัวใจของเก่าเลยมานั่งตกเป่าขอเจ้าอยู่นาเดี๋ยวขึ้นฟ้าจะปากคนให้มุนหัวใจเคยลงดุนลงมุนนี่ไปใดเฮ็ดจังใดหัวใจเพลงเฮ็ดจังใดหัวใจเพลงเห็นดอกจานที่แดงยามเป่าดำคำยืนเข้าตัวเบาคอยเจ้าทุกยามเจ้าบอกยามมาเธอหักเธอห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือแต่อายมอบดอกไม้ให้หัวใจซึ่งกัน เก็บดอกจานบ้านในสัญญา จักกะจันเลไลล่องมาควายน้อยกลางนาต้องเป็นพยานคำหวานคือรักบริสุทธิ์ และฟ้ากระดุกบุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานพี่มาดังหันเดียวได้ไล่ แฟนเจ้าดอกบ้านในบ้านกลางบม ไปบ้านในกลุ่มเสียแล้วละนอ ใจเก็บกุหลาบประดับใจผู้ใดนอที่คนมอสอดอกข้าวกลาง
ครับเป็นจังไงครับเสียงนักร้องในทีมงานของเฮาอัศจรอหันกรันยอได้ทีเดียวครับเสียงไม่แพ้คนอีสานเลยครับการร้องการรำ
ยับไปทาสัญญาหมเก่าเห็นผู้สาวละบานไปนั้นบ่ตนนี้บ่พ้นความรักเบิดหลังบ่มานั่งก็นางบ่ใส่มือแต่อายปันใจไปให้ใครเขาคอง อยให้ทุก เป็นทุ่งแล้งติดยามดอกจามสีแดง ใจสแลแสงทรมาน คอยวันละหลายปีบนผ่านคอยวันละหลายปีบนผ่าน ดอกจามบานแล้วก็ล้น พัดแล้วก็หาตามจากเป็นแค่ก็แก่นตลอดตะดาวเป็นสักบานอดีตลบต้องจางสังขารตาย
ครับเป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาพบกับอีกหนึ่งลีลาหนึ่งจังหวะมันๆเรามาเต้นเรามาดิ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือข้างล่างเวทีตอนนี้เราก็มีสิทธิ์มันด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ
คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวมาไม้เสียคน เดินแอนนาแอนหลังตามถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจ โดนคุณลวงผมโดนคุณลวงผมจึงต้องห่วงเราจนแทงไป เลือดได้ยืนแอกนางลวงใจเมาแล้วลืมคุณได้ไม่เมาแล้วใจ ที่ หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันทำได้จนวายวุ่น ที่ว่ารักยังไรไม่เท่าตัวคุณหลอกผมมัวมนหลอกจนได้คนคนนี้ไป เรรวนผมเรรวนเลซึกเรายามปีเดือเซร้องไห้ เดือเซเซได้ย้อนไปเพราะความเสียใจเหลือรักคุณรวนเร ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกสร้างบุญกุศลผ่านเวทีแห่งนี้
ครับ เป็นคลิปที่เก็บตก เป็นคลิปที่มันมากเลยนะครับ เป็นคลิปที่น่าเต้น น่าเขย่า กับจังหวะเสียงเพลงอันเร้าใจมากๆเลยนะครับ ครับ เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมช่องผอ.ศรีด้วยนะครับ
ต้องห่วงเราจนแข็งไป เลือดได้ยืนแต่ต่างดวงใจเมาแล้วลืมคุณได้ไม่เมาแล้วใจคุณ ที่หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันจำได้จนวายวุ่น ที่ว่ารักยังไรไม่เท่าตัวคุณหลอกผมมัวมนหลอกจนได้คุณคนนี้ไป คุณเรรวนผมได้รวนเรซับซับยามปีหรือเซร้องไห้หรือเซเซได้ย้อนไปเพราะความเสียใจรักคนลวนเร
ครับเป็นยังไงบ้างครับ เพราะคุณคนเดียวผมถึงได้เมา แอนหน้าแอนหลังอยู่จนทุกวันนี้นะครับ เพราะคุณคนเดียว ครับสุดท้ายผมช่องผอ.ศรีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ